มันจะทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นโอ้มันจะย้อนวัยได้นะย้อนวัยไปกี่ base pair อะไรเงี้ยนะมันมันนับเป็นอายุได้แต่สำหรับตัวผมอะผมไม่วัดผมจะเชื่อผลเชิงประจักษ์มากกว่า ผมที่บางเนี่ยนะมันควรจะขึ้นนะถ้าผมย้อนวัยได้จริงๆนะไอ้ผมที่มันเคยเส้นเล็กๆรู้สึกว่าผมมันฟูขึ้นมาไอ้ด้านหลังผมไม่ได้สังเกตมันหรอกแต่ภรรยาผมเข้ามาดู เขาบอกเอ้าเฮ้ยพี่ทำไมผมเยอะล่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก็ถ่ายรูปด้านหลังมาเออมันรู้สึกมันเยอะจริงๆนะ วัดความดันดูมันก็พอจะโอเคอะตัวบนก็หนึ่งร้อยสี่สิบตัวล่างก็แปดสิบกว่าซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอใจ สังเกตได้ว่าร่างกายเราอึดขึ้นนะเหนื่อยช้าลงขับรถไกลๆผมจะสลับกันชั่วโมงสองชั่วโมงก็ให้ภรรยามาขับเมื่อปีใหม่ผมก็ขับรถมาคนเดียวนะจากสุโขทัยถึงกรุงเทพเนี่ยสิบชั่วโมงแทบจะไม่ได้แวะพักเลย ปรากฏว่ามันดีขึ้นโดยผมผมเองผมรู้สึกได้ยังไม่ปักใจนะแต่พอมันดีขึ้นแล้วมันดีมาตลอด ผมคิดว่ามันหมายถึงพลังชีวิตเมื่อสุขภาพดีเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าให้มองโลกอย่างแจ่มใสนะฮะมองโลกมีสีสันองค์รวมแล้ววัฒนชีวาก็ช่วยคุณภาพชีวิตดีขึ้นผมว่าอืมมันน่าจะเป็นวาระแห่งชาตินะ